วันเยอะมาก
ไม่รู้หาสิ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรนะ คือเอาหน้าไปอังเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ดิพี่ เอาเดี๋ยวผมลองดู
โอ้ควันแม่งเยอะขนาดเนี้ย
ฮะ
ผมพ่นยาฆ่าแมลง
แล้วมันติดของไหม
มันพอเดี๋ยวพอทิ้งไว้แบบสักแบบสิบยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยมันก็จะหายไปเอง มันจะเป็นประมาณเนี้ย
แล้วไอ้ที่ใส่เข้าไปคืออะไรยาฆ่าเชื้อ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันฆ่าอะไรบ้าง
ก็พวกพวกแบคทีเรียพวกอะไรพวกนี้
โควิดฆ่าแล้ว
มันมันน่าจะรวมอยู่ในนั้นหมดนะครับ
อ๋อคือใครกำลังจะเปิดใครใกล้จะเปิดร้านช่วงนี้ก็จัดการซะ
อ่า
ฆ่าเชื้อสักหนึ่งรอบก่อนที่จะรับลูกค้าอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นครับ
เฮ้ยไปพ่นห้องนู้นดีกว่า อ่ะที่ลูกค้านั่งอยู่อ่ะลูกค้าแม่งเข้าเยอะห้องนู้นอ่ะพอพอพอปิดก่อนปิดก่อน
อืมไวเหมือนกันเนาะ
ปิดปิดเอาไปลองห้องนู้นกัน ไป ไปเทสห้องนู้นดีกว่าอือหือเฮ้ยเจ็ดเป็ด อ่า <coughs> เข้าปากไอ้เหี้ย โอ้ อืม เออมันก็ได้แต่เข้าทุกซอกทุกมุมนะ เอามาในนี่มากเลยอ่ะ นี่ดีกว่าห้องนี้ลูกค้าเยอะ เฮ้ยวันนี้ เสียบปลั๊กหน่อย นี่เลยห้องนี้ดีกว่า ลูกค้าครับหนีแล้ว <laughs> ออกมาเร็ว นี่มันเครื่องกำจัดยุงนี่หว่า แล้วเดี๋ยวมันก็จะหมดไปเองใช่ป่ะ โหแม่งอยู่นานกันนะเนี่ยห้องนี้ยังไม่ยังไม่หายฟุ้งเลย ไฟไหม้พ่อไงสมไม่จัด นี่อบ ก็ใครที่ ร้านอาหารใกล้จะเปิดกันแล้วนะครับแล้วก็ เริ่มจะเปิดกันแบบเต็มระบบแล้วสตัดซิตี้สองศูนย์ศูนย์เก้าเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับ นะร้านที่เริ่มจะเปิดกันก็ ซื้อไปใช้ได้นะเอ้ยไอตัวนี้มันตัวกี่ตังค์อ่ะ พันเก้า พันเก้ามีน้ำยาให้กี่ขวด หนึ่งพันเก้าร้อยบาทมีน้ำยาให้หกขวด ใครอยากฉีดกี่ห้องก็ฉีดไป เออ พันกว่าบาทเองครับ ซื้อเข้ามาหน่อย ใครสนใจถามผมได้นะเดี๋ยวผมให้เบอร์ไป พันเก้ามีน้ำยาให้หกขวด คุ้งเลยแหละคุ้งทั้งห้องเลยแหละ นะฮะคุ้งทั้งห้องเลย นี่ทำอะไรเปลี่ยนไฟหน้า นี่ ไฟหน้านะครับ อาร์ เอส นะครับงานไต้หวัน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ต่อคู่นะครับ โทรเข้าเบอร์ร้านเลยครับสั่งของอย่ามาตามในไลฟ์นะครับโทรเข้าเบอร์ร้านเลยผมไม่ค่อยรู้เรื่องสต็อกนะครับ น้าแจ่มขายของอย่างเดียวสต็อกไม่รู้เรื่องเลยครับโทรเข้าเบอร์ร้านนะครับ นะครับหลายๆท่าน ฝากนิดนึงเวลาตามของอย่ามาตามในไลฟ์หรือว่าถามน้าแจ่มน้าแจ่มเป็นคนที่สต็อกรั่วมากนะครับ โทรเข้าเบอร์ร้านเลยศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ค่ายุงได้ไหมกูก็ไม่รู้อ่ะ ไฟหน้านะครับ อาร์ เอส งานคนพ่อคนแม่เนียนนะครับ กองแอร์ซิตี้สองพันยี่สิบไปซื้อศูนย์เถอะ รถใหม่ๆจะเปลี่ยนกองแอร์กันแล้วเหรอ ซื้อศูนย์แล้วมึงจอดลำต้นตีอะไรเนี่ย มึงจอดทำไมก็ไม่จอดมันขวาง
รู้จักกับนายตำรวจอยู่
ฮะ
รู้จักกับนายตำรวจ
ไม่แล้วรถที่ทำอะไร
ไม่รู้
ดูลูกค้า
เดี๋ยวเอาแค่นี้
ทำอะไรมึงทำอะไร
เอารถเอาของ
เอ้าบอกลูกค้าทำอะไร มึงไปวนไปมึงไปวนรอบนึงไปวนรอบนึง เขาไม่ให้จอดนะใครจอดพ้องตายสัตว์
เดี๋ยวตายอยู่
เหี้ย ไปเลยไปวนรอบนึงเรียกลูกค้าเข้ามา เอามาแล้วครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยนะครับ ทำอะไรสมลูกค้าทำอะไร ล้างรถอ่ะไปโบกด้วยล้อระวัง นะครับ ใช่ครับเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อครับพันเก้ามั้ง เฮ้ยโอ้โหควันแม่งยังไม่หมดอีกแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ลูกค้ากูไม่ต้องนั่งกันพอดี เออดูแล้วมันก็น่าเชื่อถือดีเหมือนกันนะ นะครับ เฟี้ยวดี ใส่ยังไอ้ครบยกมาดูหน่อยมีคนอยากเห็นไฟหน้า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย อาร์ เอส ไฟหน้า อาร์ เอส หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย พร้อมติดตั้งนะครับ นี่ เดี๋ยวจะหาว่างานสัวๆดูครับ แท้ชัดๆกูบอกเลยโคตรเหมือน งานแม่งเหมือนส่งโรงงานเลยอ่ะดูข้างหลัง ครับปลั๊กเปิกมาครบ นะครับปลั๊กเปิกมาครบ นะครับ ไฟนี้เวลาเปิดไฟเลี้ยวเป็นไฟวิ่งนะครับ ไฟตรงนี้เวลาติดตอนแรกจะเป็นสีฟ้าเหมือนเบนซ์นะครับแล้วก็ค่อยๆขาว นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้า นะครับมาได้เลยของพร้อม นะฮะ ล้อมือสอง นะครับ ล้อมือสอง เดี๋ยววันนี้เราค่ำๆเราจะไลฟ์สด เหมือนเดิมขายล้อมือสองและท่อมือสองนะครับไอ้สมท่อมือสองไปเอามาล้างด้วย นะครับไป
พอด้วยอย่างเงี้ย
อะไร แหมไอ้ปื๊ด ท่อสะอาดมึงแค่มาเช็ดอย่างเดียว
เดี๋ยวล้างรถนี่ขนาดสี่คัน ออกมาสี่คัน
วันหนึ่งแม่งล้างรถ คันสองคัน
เราแล้วพี่
สบายที่สุดในโลกแล้ว
อันนี้ต้องไปกาวดูมาให้ไปอยู่เขา
มึงไปคุยกับไอ้ฝนเลย เบาเบาเบา ก็หน้าเปิดเปิดเครื่องนั่นเองเปิดเครื่องถ่ายตรง เปิดเครื่องถ่ายตรง เฮ้ยทำไมมันไม่หายทีวะเนี่ย มึงจะข่าวงี้อีกนานแค่ไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะหายวะ
แล้วมาเข้ามาข้างในด้วย
ชิบหายแล้วไปเปิดให้มันออกเลย นานเกินไปแล้วเปิดประตูให้มันออกไปหน่อยระบายออกไปหน่อย สงสัยต้องฉีดแล้วทิ้งไว้สักคืนนึง แต่กลิ่นดีนะ ปิดก่อนไอ้เหี้ยเข้าที่ทำงาน ทำงานไม่ได้ เฮ้ย ระบายก่อน ฟุ้งเข้ามาในห้องแล้ว อยากรู้เราต้องเทสด้วยเครื่องฟอกอากาศเว้ย นี่ ดูซิว่าอ่านค่าว่าอะไรบ้าง โอ้โหไอสัตว์แดงเลย แดงเลย อ้าวแต่ไม่ใช่เคมีเว้ยเคมีเป็นเขียว ดูที่มันจะฟอกได้แค่ไหน ไอพิษเป็นเขียว อุณหภูมิ ความชื้น โอ้โหแต่อันนี้แม่งแดงเลยค่าอะไรวะ มันรู้ว่าค่าอะไรวะเนี่ยแดงเลยอ่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า แดงอ้าวไอสัตว์ โอ้เกสรดอกไม้แดง ยังไงวะเนี่ย พันมิลลิกรัมแต่เคมีไม่มีอ้าวเฮียนี่เป็นยังไงวะเนี่ย กูต้องใส่หน้ากากไหมเนี่ย แสดงว่าเวลาฉีดนี่สงสัยจะห้ามเข้ามานะ เดี๋ยวกูหาแมสก่อน แมสกูไปไหน แมสหายอีก อืมเราจะหาอะไรใช้นี่หายากจริง แป๊บหนึ่งนะ เครื่องแม่งขึ้น พี เอ็ม สองจุดห้า เต็ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม็ก
เหี้ย
เชี่ยแต่เคมีเป็นเขียวเว้ย
อ๋อ
งงมากเลยเนี่ย เนี่ยดูดิ
ฝุ่นฝุ่นละอองเหรอ
ท่อไอเสียก็เป็นเขียว แต่ เอ คิว แม่งแดงแป๊ดเลย
ฝุ่นนะนะ
เนี่ยแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า แม่งก็เต็มสิบ แปดร้อยเก้าสิบ ค่อยๆหายไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เก้าร้อยกว่า
อืม
แล้วก็เกสรดอกไม้ก็แดงเถือก
ความเป็นธรรมชาติไม่มีเลย
เน็ตแม่ยังไงวะเนี่ย ดูที่มันกรองได้เร็วแค่ไหน กูต้องเอาอากาศบริสุทธิ์มาหากูก่อนตอนนี้
<laughs> สั่งทำสีล้อผิด
หืม
สั่งทำสีล้อผิด
ใครสั่งอ่ะ
ก็คุณโอ๊ตบอกฝนทำสี อาร์ เอส ศูนย์ห้า
อ่า
มันก็คือสีเทาถูกปะ
อ่า
<laughs> แต่เขาจะเอาสีบอลบอกอ๋อนั่นมันอืม
อ่า แล้วมันไม่ไม่มีการถามกันเหรอว่าบอลหรือเทาไม่มีการถามกันเหรอ
ก็เขาบอกว่า
ก่อนที่จะสั่งอ่ะ
ฝนไม่ได้ถามก็เขาบอกว่าเอาสีอาร์
อ้าว
เอส ศูนย์ห้าแล้วส่งไปที่ที่ขัดทรายด้วยไงฝนก็แจ้งเขาว่าทำสี อาร์ เอส ศูนย์ห้า
ไม่ใช่ดิ แล้วยังไงไม่เข้าใจ
แล้วก็พี่โอ๊ตเขาไม่ได้บอกฝนว่ามันเป็นบอลหรือเทา
อ่าแล้วไม่ไม่ใครรับงานไว้ล่ะ
พี่โอ๊ตรับแล้วพี่โอ๊ตเขาบอกฝนว่าฝากแจ้งหน่อยทำสี อาร์ เอส ศูนย์ห้า
เออแล้วมันสีไอ้ศูนย์ห้ามีตั้งหลายสีสามสี่สีอ่ะ
ฝนก็ อืม
เออ มันก็ต้องรู้ดิว่าสีอะไรบ้าง แล้วมันไม่รู้กันหรือไง มันก็ต้องสั่งดิเบาบอลเงินอะไรเงี้ย
เขาไม่ได้ระบุมาผมก็เลยเขาบอกว่าเขาจะเอาเป็นสีบอล
แล้วไอ้ปื๊ดเนี่ยเห็นบอกว่าใครจะมาเรียกกลับไปทำงาน
ฮะ
ไอ้ปื๊ด
ไม่รู้มันไม่ได้คุยกับฝน
ไปถามดิ จะออกก็ออกไปเลย แล้วก็หาเด็กใหม่มา เออ ล้อสิบห้ามือสองเหรอครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับ เอ็น เค มือสองไม่มีครับ จี เอ็ม Reflash บอกท่อล้อยางกล่องแดงเริ่มต้นเท่าไหร่ครับก็ท่อรวม Reflash เก้าพันเก้าร้อยครับล้อยางก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับ นะครับ ล้อพอเขาโอนมายังโบ ดูสิ เออเดี๋ยวจะให้ดูปลายคาร์บอนตัวใหม่นะครับคือก่อนหน้านี้ในช่วงประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมานะครับหลายๆร้านหลายๆอู่เนี่ยก็เจอปัญหาเรื่องของปลายคาร์บอนนะครับที่ สั่งงานจีนมาขายกันเนาะส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำงาน เอ ซี เข้ามาพักหนึ่งนะครับ โอนมาเท่าไหร่เต็มเหรอเจ็ดหมื่นกว่าบาทเหรอโอเคได้ลงว่าขายแล้ว นะครับ ที เค ทำสีน้ำเงินแก้ว สามหมื่นสี่พัน ครับนะครับแล้วก็ ในช่วง สองสาม เนี่ยใครที่เคยไปใส่ปลายคาร์บอนในหลายๆสำนักก็จะเจอว่าสีแม่งลอกเว้ย แล้วก็เก่าง่ายสัตว์แม้กระทั่งผมก็เจอนะครับเพราะว่าหลังๆผมก็ไม่ได้ทำเป็นของ เอ ซี ออกมาเองแล้วหลังๆก็ไปพัฒนาปลายตัวอื่นนะครับแล้วก็สั่งงานคาร์บอนก็ทั่วไปเอามาสวมกับท่อนะครับ ก็เจอปัญหาก็เลย เริ่มต้นใหม่กลับมาทำเองนะครับทีนี้พอทำเองเนี่ย มันก็ต้องแตกต่างนิดนึงเพราะนั้นตอนนี้นะครับปลายคาร์บอนที่เป็นถ้าผลิตออกมาจากทาง เอ ซี ของเรานะฮะจะเป็นปลายแบบนี้เป็นแบบใหม่นะครับนี่ไม่เหมือนใคร ดูข้างในครับ งดงาม นะครับดูคุณภาพงาน งดงามมาก จะไม่เหมือนปลายคาร์บอนพวกสั่งจีนมาขายอีกแล้วนะครับ นะครับจะเป็นจะเป็นทำเองตอนนี้นะครับออกแบบใหม่ไม่ให้เหมือนใคร เป็นไงได้เรื่องไหม ได้เรื่องไหม สวยกว่าที่ขายขายกันอยู่ตามแบบของถมป่ะ สวยกว่าพวกร้านล้อไอ้ไอ้ร้านร้านร้านท่อไหม ผมพยายามจะทำอะไรที่มันเหนือกว่ามาให้ตลอดนะครับทุกคน อย่างปลายคาร์บอนเนี่ยตอนนี้ที่ไปใส่ใส่กันมีปัญหาแล้วก็ดูแบบกระโหลกกะลามันเริ่มห่วยลงเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้ปลายคาร์บอนมันเริ่มห่วยลงเริ่มดูด้อยค่าลงเรื่อยๆนะครับเราก็ออกแบบมาใหม่ นี่นะครับ นะครับ เสื้อร้านยังไม่ได้ทำเลยนี่ สะดวกแบบนี้งงปะเออไอเปอร์กูก็งงไอสัตว์สะดวกแบบนี้คือเหี้ยอะไรวะ คือคนเขาถามท่อว่าใส่ท่ออะไรดีฮะ ไอเหี้ยมีคนมาพิมพ์เว้ย สะดวกแบบนี้ก็เอาท่อสำนักหนึ่งมาลงโอ้มึงคิดเหมือนกูเลยไอเปอร์กูก็งงอ่ะสะดวกแบบนี้คืออะไรวะ เขาไม่ได้ถามมึงเลยว่าสะดวกแบบไหนไอ้เหี้ย นี่แหละ บางทีเรื่องท่อเนี่ยนะกูกับเจ้าของร้านเนี่ยไม่มีอะไรหรอกกูบอกให้กูอะเฉยๆแต่กูบางทีกูมาขึ้นหรือกูแม่งอยากจะขยับเนี่ยก็เพราะไอ้ไอ้ติ่งแตดเม็ดแตดพวกนี้แหละนะครับ มันเลยทำให้กูขยับแล้วพอกูขยับเนี่ยก็ดีเวลากูขยับทีก็มีของดีๆออกมาให้ ออกมาให้พวกเรากันนะครับ นะครับ ยิ่งมึงสะกิดกูมากๆกูก็คิดของใหม่ออกมาตีมึงมากๆเข้าไปอ่ะมึงสะกิดกูทีนึงกูก็คิดของใหม่มาตีมึงอีกอ่ะ นะครับ เพราะนั้นยิ่งมึงสะกิดกูมากอ่ะลูกพี่มึงอะเดือดร้อนกูบอกให้ นะครับมึงไม่ได้หรอกมึงก็ลูกค้าเขาคนนึงอ่ะ ปากดีเกินไอ้เหี้ยพอปากดีมากๆเข้าร้านก็ซวยไป เพราะกูก็ต้องตีอ่ะอ่ะพูดจริงๆกูก็เฉยไม่ได้ นะครับ นี่อย่างตอนนี้นะครับปลายคาร์บอนตัวใหม่ครับถ้าเป็น AZC จะเป็นอย่างนี้ สวยไหม หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ขอบสิบแปดผมมีมาตั้งนานแล้วนะครับผมน่าจะเป็นเจ้าแรกที่ขาย หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ เทียมนะครับ พร้อมยาง สามหมื่นห้าพัน นะครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ งานโคตรเทพเนี่ย สามหมื่นห้าพัน พร้อมยางนะครับขอบสิบแปด สวยไหม แล้วดูคาร์บอน หนามาก นะครับเพราะบางๆเนี่ยบางทีแม่งซี่แตก ผมก็เลยให้มันแบบทำมาแบบหนาๆเพราะนั้นตัวคาร์บอนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะหนามาก นะครับ ครับแล้วก็ข้างในก็เป็นม้วนให้มันดูไฮโซขึ้นมานิดนึง นะครับอย่างเงี้ย จะได้ไม่ซ้ำใครเขาจะได้ไม่ซ้ำใครเขานะสำหรับใครที่อยากได้ปลายแบบทรง Akrapovic นะครับ อาร์ เอส ศูนย์ห้า เริ่มต้น สามหมื่นสามพัน ครับ ใช่ใส่คู่ออกกลางสวยแน่ นะครับวันนี้ก็มีใส่คันหนึ่งเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูคู่ออกกลางใครสนใจนะ บุ้ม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  เอาใครเปิดประตูอะ เจ้าควันออก นะครับ นะครับฟรักหน่อยฟรักหน่อยนะฮะฟรักหน่อย เนาะ จองคิวทำสีนาคิวล่วงหน้าสองเดือนครับ City ศูนย์เก้าใส่กล่อง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ งานผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับงาน เอ็น เค หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ เอ็น เค มีแต่ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ไม่มีนะครับ อืม ล้อขายไปแล้ว ลงก่อนว่าขายแล้วเขาโอนเต็มเลยใช่ไหมล้อพอสบอกแล้วโคตรถูกคนขี่พอสแม่งแย่งกันแน่นอน ขายแล้วจ้า ลงหน่อย นะครับ ไปซะแล้วล้อเก่าชั้นเดี๋ยวเหลือสตัดปรับเกียวเดี๋ยวจะขายถูกๆ เค ดับเบิลยู วี สาม ไฟหน้า จี เค อาร์ เอส ไม่ได้ขายเลยครับ ท่อวีออสเจนสอง สี่พันห้าร้อยครับ ขอนแก่นฝนตกแรงมากกูไม่ได้ถามมึง อยากฟังเสียงบรึ้นบรึ้น สองหมื่นป่ะ ซี อาร์ วี ชัยไปเอาได้เลยไหมรถชัยเสร็จยังมาเอาได้เลยเปล่ากำลังจูนอยู่นะรถชัยกำลังจูนอยู่ใช่ไหม
ที่สี่กำลังทำอยู่ครับกำลังทำอยู่
โอเคกำลังจูนอยู่ครับ
นะครับ แล้ว จี เค คันเทาเมื่อวานที่ว่าบอกว่า
แล้วผู้หญิงที่มาใส่ท่อที่เขาจะไปใส่
เออเขากลับไปทำงานเขาไปทำงานที่บ้าน
พีวีซี
เดี๋ยวเขากลับมาประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
โทรแจ้งเขาแล้ว
โทรเรียบร้อยครับ หรือมีบริการไปส่งไหมครับ
โอเค มึงอยากไปส่งปะล่ะ แล้วไอ้เรื่องล้อทำสีมาผิดนี่ยังไง
ก็ต้องไปแก้ครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
แล้วใครใคร
ผมเอ่อผมก็หัวสื่อสารกันผิดเอง ผมชี้บอกแล้วว่า ไอ อาร์ เอส อาร์ เป็นสีเทาไอ้สีขาวสีบอลบอลกึ่งด้าน แต่คุณฝนเข้าใจว่า อาร์ เอส อาร์ มันมีแค่สีเทา
อ่ะมึงชี้สีบอลให้เขาดูปะล่ะ
ชี้ตอนตอนแรกอะตอนที่คุยกันไปแล้วชี้ในใบงานผมก็ระบุว่าเป็นบอลกึ่งด้าน
ชี้ไหมอ่ะ อ้าว
แต่คุณฝนเข้าใจว่าสี อาร์ เอส อาร์ มันมีแค่สีเทาอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
อาจจะกลับไปแก้ไม่เป็นไรนะครับ
เออ
ก็เลโอมันมาลงเมื่อวานเพิ่มชุดหนึ่ง
กล่องเบนซินผมทำ Data Tech ทำ Link ทำ F-Con ทำ Fueltech ทำ Haltech ทำ Motech
อ่า ตอนนี้มันมีวัน
โอเค
อีกสองเคสงานหมดแล้ว
ไปแล้วนะ ขอทำงานอื่นก่อน แค่นี้นะ หิวข้าวมากเลย
งั้นเดี๋ยวเอาเคมาก่อน